ต้องใส่กระแป๋งไว้
นี่ไงแม่มัน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ แม่ก็เป็นห่วงลูก โอ้ตายละ เต็มกระแป๋งเลย โอ้ตาย สภาพ เปียกไปหมดเลย ทำไงเนี่ย ไม่รู้ว่าได้ครบหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ช่วยเท่าที่เห็นน่ะ โอ้ยน้ำฝนก็ตกแรงเลย อุ้ย ตาย ไม่ใช่แค่2ตัวแล้วเนี่ย หมดเลย โอ้ เดี๋ยวพาไป มาดูสภาพคือน้ำไหลแบบเนี้ย
อีกตัวหนึ่งแม่
โอ้โหดีไม่ตายยกกลุ่ม เหลือ หยิบออกมา ต้องใส่กระแป๋งไว้
นี่ไงแม่มัน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ แม่ก็เป็นห่วงลูก โอ้ตายละ เต็มกระแป๋งเลย ดูดิ คือตอนนี้หมามันไปคลอดลูกตรงร่องมันสำปะหลังที่มันโอ้ลูก ช่วยแล้ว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  ตาย สภาพ เปียกไปหมดเลย ไม่รู้ว่าได้ครบหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ช่วยเท่าที่เห็นน่ะ น้ำฝนก็ตกแรง น้องๆอยู่กันครบนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมากๆเลย โอ้ยโอ้ยลายเดียวกันลายวัวหมดเลย โอ้โห สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าผมไปเจอน้องๆได้ไงก็คือร้านผมอะครับอยู่ตรงนี้เป็นร้านคาเฟ่อยู่ตรงนี้ ส่วนไร่มันสำปะหลังที่น้องไปคลอดลูกคืออยู่ตรงนี้เองคืออยู่ไกลกันมาก ก็เลยเห็นได้ง่าย ๆเลย อยู่ติดกันแค่นี้เอง แค่มีถนนคั่นกลาง นี่ตรงนี้ ส่วนน้องไปอยู่ตรงมุมนู้นทำเพิงให้ตรงนู้นนี่ อันนี้ก็จะพามาเดินมาดูที่ที่น้องๆอยู่นะครับ อยู่ตรงนี้ เราทำเพิงให้ตรงนี้เลย นี่ อยู่ตรงนี้ครบทุกตัวนะครับผมแล้วก็จะมี ลุงป้าที่เขาให้อาหารสุนัขอยู่แถวนี้ครับเขาจะมาให้อาหารตัวแม่เขาทุกวันเลย โอ้ยกอกันน่ารักเชียวเลย สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้น้องๆก็โอ้โหล่าเริงทุกๆตัวเลยอยู่ครบทุกตัวเลยนะครับ เห็นแล้วหมั่นเคี้ยววัยรุ่นปากหอม ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงน้องนะคะ ตอนนี้น้องสบายดีมากๆเลย เอ้าเสียงดีมาก <laughs>